นี่แหละฮะแฟนๆวงการเพลงไทยตกใจไม่น้อยนะครับค่ายเพลงดังข้าวสาร Entertainment เนี่ยแหละครับที่ศิลปินมากความสามารถนะฮะนี่อย่างที่ผมบอกไปเลย 4MIX POWERPAT BLACKHEAD พั้นช์ วรกาญจน์และอีกมากมายครับออกมาโพสต์จดหมายประกาศยุติบทบาทการเป็นค่ายเพลงผ่านทาง Facebook ข้าวสาร Entertainment นะครับมีการระบุข้อความด้วยนะฮะว่าบริษัทข้าวสาร Entertainment จำกัดและ KS Gang ซึ่งเป็นค่ายเพลงในเครือนะฮะก็มีการเดินหน้าสร้างสรรค์บทเพลงหลากหลายแนวครับผลิตศิลปินหน้าใหม่ขึ้นมาประดับวงการดนตรีนับร้อยชีวิตนะฮะรวมไปถึงปลุกชีวิตศิลปินยุคเก่าให้กลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งในระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมานะครับมีการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมทางดนตรีนะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 จึงขอยุติบทบาทเป็นค่ายเพลงฮะแล้วก็ระงับการสร้างสรรค์บทเพลงมิวสิกวิดีโอคอนเทนต์เพื่อความบันเทิงต่างๆรวมไปถึงหยุดผลิตศิลปินหน้าใหม่นะครับหลังจากนี้ฮะศิลปินที่เคยอยู่ภายใต้การดูแลของค่ายนะครับก็ถือว่ามีสถานะเป็นอิสระตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับหากแต่ค่ายเพลงในเครือนะฮะข้าวสารมิวสิกค่ายเพลงสตริงข้าวสารซาวส์ข้าวสารแลนด์ค่ายเพลงลูกทุ่งอินดี้แล้วก็มีข้าวสารมักนะครับค่ายเพลงวาไรตี้สนุกสนานเนี่ยจะยังคงดำเนินการกิจการต่อไปนะฮะทางด้านแฟนคลับนะฮะไม่ว่าเป็น 4MIX นะครับ POWERPAT เองนะฮะก็ได้ออกมาให้กำลังใจพร้อมกับเผยนะครับว่าจะยังคง support ต่อจากนี้ ต่อไปเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ